สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถไถทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชม L 4018 นะ รุ่นนี้นี่ SP แล้วตัวใหม่ สดๆร้อนๆเมื่อกี้ฮะ รุ่นนี้นี่เอา1,500ดีนะไถเข้าดีครับ แต่รุ่นนี้นี่จะสู้หญ้าไม่ค่อยได้นะ ผ้าเบานิดนึงครับหาอะไรกดนี่แจ่มเลย ผาละ แต่ถ้ามันค่อยมีหญ้านี่ไถสบายนะรุ่นเล็ก คล่องตัวดีฮะ โอ้ แต่ขี้เมานี่ตั้งฝีมืออยู่นะด้วย เพราะขี้เมานี่อย่างจับ ถูกต้องตามตำราครับ ไม่มีเป๋ โอ้ก็ยกเวทอยู่นะ เนี่ยครับการตั้งขี้เมาให้ถูกต้องนะ รถจะได้ไม่เป๋นะฮะ ต้องยกสปริงเวทนะครับเพื่อให้ขี้เมามันกดนะ ถ้าเจอดิน อ่อน ยิ่งดีครับ เจอดินแข็งก็คลายลงนิดนึงไปขี้เมามันไม่กดไว้ ไถเข้าดีนะ บางช่องนี่ว่า สปริงขี้เมานี่ไม่ต้องขันขึ้นนะ ถ้าไม่ขันขึ้นนี่ไถเป๋แน่นอนครับเจอหญ้าหนาๆนี่ไม่ ขี้เมาไม่กดนะ ขี้เมามันต้องกดดินนะครับดูมันต้องปักดินนะ ถ้าเรากดสปริงปุ๊บขี้เมามันจะปักดินลงล่าง ทำให้ผามันนิ่งขึ้นนะ เวลาไถนั้นก็จะได้ไม่เป๋นะครับ บางทีไถไปนี่หัวไปข้างผาไปข้างนะครับ ขี้เมามันไม่กดนะ ถ้ามือใหม่นี่ปวดหัวเลยนะเจอดินอย่างเงี้ย ดินแข็งด้วย ต้นไม้เยอะด้วยนะ โค้งๆมาเลย แจ๋ว นี่ครับ ตั้งผาตรงไม่ตรงดูครับ นะ คือดินแข็งนี่กดเยอะ เข้าดีนะผาห้าดู เข้าเกือบเท่าใบ24นะ แต่แกไม่ได้เหยียบรถครับมันจะอาจจะมีร่องนิดนึง สาดไม่ถึง ขับช้าก็มีผลนะครับตั้งผานนี่ มันจะมีร่องอยู่นะดินมันสาดไม่ค่อยไปครับข้างผานหน้า มีขนาดตั้งข้างหน้านี่กดแล้ว ถ้าผมจะไม่ค่อยอันนี้นะผมจะใส่ผานหน้านะ เพื่อให้ดันข้างๆเนี่ยเลยครับดันแล้ว ลูดกลับมาคืนนะ เมื่อก่อนเอาผาไถนะมันเสียผาหมดแล้วใบผา เสียลูกปืนด้วยฮะ แต่ทุกวันนี้ผมจะไถ ถึงนี่นะครับจะเอาใบมีดดันแล้วลูบกลับดันให้มันลึกๆไปเลย แล้วลูบกลับไปคืนครับเหมือนไถเหมือนกัน แล้วจะได้ติดต้นไม้ได้ก็ลูดดินกลับนะ มันไม่เสียผาแล้วฮะ ไม่เสียใบผาไม่เสียลูกปืนนะ ทนขึ้นเยอะฮะ ดุเหมือนกันรุ่นนี้เสียง เหมือน L50 เลยนะ ไถลึกดีมากผ่านแล้วนี่ ชอบเลยนะ ก็เกียร์2อยู่นะ แต่แกไม่ได้เหยียบครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ